แฟนเก่าของคุณเป็นคนมีอ no ีโก้ฉะนั้นเนี่ยเราจะทําไงดีครับนะให้คนมีอีโก้เนี่ยครับกลับมาสนใจเรามากขึ้นอธิบายอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยครับคนมีอีโก้เนี่ยมีความไม่มั่นใจครับในตัวเองครับเมื่อเขารู้สึกว่าตัวเองมีความไม่มั่นใจก็จะพยายามปกปิดครับความไม่มั่นใจพอปกปิดความไม่มั่นใจจะต้องทำไงดีครับต้องทำให้ดูว่าตัวเองเนี่ยฉลาดครับพอ เขาต้องพยายามทําให้ตัวเองดูฉลาดดูเก่งดูเหนือคราวนี้พอคุณไปเถียงไปบอกว่าผิดจะทําให้คนมีอีโก้จะพยายามมีกําแพงกับคุณมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนพวกนี้สุดท้ายแล้วครับมันจะมาจบตรงนี้ครับต้องการการยอมรับ,รบเพราะฉะนั้นเนี่ยครับกอดอันเดียวเลยถ้าคุณจะคุยกับคนมีอีโก้เขาต้องการการยอมรับ,รบเพราะฉะั้นเนี่ยถ้าใครอยากลงลึกเกี่ยวกับ จิตวิยาการทําให้เขาเลือกเราคนเดียวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่สอนมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเนื้อหาเพียงแค่0.1%ของ100%ครับเนื้อหาเชิงลึกทั้งหมดเลยศาสตร์ของการทําให้คนเลือกคุณคนเดียวคือทําให้เขาหมกมุ่นแต่กับชีวิตของคุณจะอยู่ในคอร์สนี้ครับคอร์สสั่งจิตให้เขาเลือกเราคนเดียวครับคุณจําไว้นะครับการที่คนคนหนึ่งจะเกิดความรู้สึกอยากอยู่กับคุณไปตลอดทั้งชีวิตคือการที่คุณเล่นจังหวะที่สมองของเขาตาย พูดในจังหวะที่สมองของอ e ีกฝ่ายเกิดความอ่อนแอพูดในจังหวะที่สมองของอ e ีกฝ่ายเนี่ยมันไร้แรงต้านหรือมีแรงต้านน้อยที่สุดวันนี้คุณขอว่าเนี่ยคุณอยู่กับฉันเถอะนะคุณเลิกกับอีนั่นอีนี่เธอหนะต่างๆมันมีแรงต้านตลอดเพราะคุณไม่รู้ว่าจังหวะไหนสมองมนุษย์อ่อนล้ามากที่สุดอ่อนแรงมากที่สุดคุณพูดคําไหนก็ตามแต่มันมีโอกาสที่จะเชื่อและเชื่องในคาพูดของคุณมากกว่าร,ราคาเต็มนะครับ 7,890บาทครับสำหรับคร์สนี้เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพครับถ้าคุณไม่ตัดสินใจเป็นตัวจริงในวันนี้คุณจะเป็นเพียงตัวเลือกที่เขากักไว้แต่ไม่เลือกคุณต้องตัดสินใจเป็นตัวจริงและเดี๋ยวคุณค่อยคัดอีกทีหนึ่งว่าไอคนที่กลับมาเลือกคุณเนี่ยคุณจะเอาหรือไม่เอาหรือคุณจะดัดสันดาน2ครับถ้าคุณยังไม่ตัดสินใจพอเขาไม่เลือกคุณต้องทำอะไรครับก็ต้องมาต่อสู้กับความรู้สึกเจ็บปวด พอคุณยิ่งเจ็บคุณก็จะยิ่งจํายิ่งจําคุณก็พยายามหาวิธีการลืมพอหาวิธีการลืมนะครับคุณก็จะยิ่งเจ็บอีกคือมันมูฟออนเป็นวงกลม3ครับเขาก็จะขอไปหามือที่3แบบนี้แบบหน้าด้านๆครับแล้วคุณก็ทําอะไรไม่ได้ต้องทําใจอย่างเดียวใจหนึ่งก็รักเขาใจหนึ่งก็อยากตัดใจหนึ่งก็เจ็บปวดแต่ใจหนึ่งก็อยากไปต่อครับสครับเงินเดือนของแฟนคุณทั้งหมดสมมติแฟนของคุณเ,เงินเดือน2 0,000จากก่อนหน้านี้ช่วยเหลือซัพพอร์ตสนับสนุนครอบครัวอยู่ดีดี เมื่อคุณไม่ตัดสินใจให้เขาเลือกคุณคนเดียวไอ้เงินจํานวนนี้มันต้องไปไหนครับมันต้องไปหาหมือที่3ครับเอาไปกินหรูอยู่ยสบายกันทําไมเงินนี้มันไม่เป็นของคุณนะคุณลองคํานวณดูว่าเนี่ยสองหมบาทสมมติเงินเดือนของแฟนคุณครับเอาไปให้หมือที่3 1ปีคูณด้วย12จะเท่ากับเท่าไหร่สอ0 0 0 0บาททําไมเงินยอดนี้มันไม่เป็นของคุณทําไมตัวเลขนี้มันไม่เป็นของลูกคุณ ทำไมเงินจํานวนนี้มันไม่เป็นของครอบครัวของคนที่จะได้เอามากินหรูอ,อยู่สบายพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างมีความสุขนี่จะเขาคบกัน2ปีเนี่ยคุณเสียเนี่ยเกือบ5 0,000นบาทนะห้าแสนบาทนี่ซื้ออนาคตชีวิตของลูกของคุณเนี่ยได้จนถึงปริญญานะครับแต่5ครับกลับเป็นว่าคุณต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองค่าบ้านค่าน้ําค่ารถค่าไฟค่าลูกโรงเรียนต่างๆพวกนี้ตำๆเนี่ยหลักหมื่นบาทต่อเดือน นะครับปีหนึ่งก็แสนสองใครรับผิดชอบคุณรับผิดชอบทํางานโง,ง่กับไม่ได้สองแสนสี่ยังไม่พอนะครับบวกต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไปอีกแสนสองอีกครับกลายเป็นเท่าไหร่ครับสามแสนหกครับนี่คือมูลค่าความเสียหายคร่าวคราครับและจริงๆคุณสามารถไปคํานวณเองได้เลยนะว่าคุณสูญเสียไปเท่าไหร่ต่อปีทาไมจํานวนนี้เนี่ยมันไม่ไหลเข้ากระเป๋าของคุณครับ พราะงั้นเนี่ยครูคอมแนะนําเลยครับให้คุณเรียนคอร์สเป็นที่หนึ่งในใจแฟนเพราะไอ้ยอดนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะกลับกลายมาเป็นของคุณแต่เพียงผู้เดียวครับเพราะฉะนั้นกับใครที่ดูไลฟ์นี้ครับราคาปกติ7,890บาทวันนี้ครูคอมให้โปรพิเศษใครอยากได้นะครับโปรนี้ครูคอมให้โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับจำกัดเพียง10ท่านแรกครับ ที่แคปเจอร์ทันจาก7,890บาทคุณไม่ต้องจ่ายจ่ายเพียง990บาทชำระเพียง990บาทเฉพาะนะย้ำอีกทีนะครับเฉพาะ10คนแรกที่ดูไลฟ์นี้ครับแล้วแคปเจอร์ไลฟ์นี้ครับส่งไปที่ Line แอดนะครับลิงก์ n e แอดครูความปักมุดด้านล่างหรือแอดไลน์อันนี้ครับนะครับ7,890าบาทก็ยังคุ้มนะถ้าแลกกับ3,6มแสนบบาทก็คุ้มนะครับ แลกกับเงินเดือนแฟนของคุณเดือนเดียว7,890บาทก็คุ้มนะครับแลกกับความสุขของคุณไปตลอดทั้งชีวิต7,890บาทก็คุ้มนะครับแลกความสุขของลูกคุณไปตลอดทั้งชีวิตและ7,890บาทก็ถือว่ายังคุ้มนะครับถ้าแลกกับความสุขครอบครัวของคุณไปตลอดทั้งชีวิต